โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณอยู่กับช่องของ The White Duck และแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณอยู่กับรายการเบิกเนตรมือใหม่ของผมเองนะครับ ซึ่ง EP นี้เนี่ยจะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยผมก็อยากจะรบกวนนะครับกลับไปดู EP ที่ 1 และก็ EP ที่ 2 ก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปเนี่ยมันจะค่อนข้างต่อเนื่องกัน โอเคนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณดูทั้ง 2 คลิปนั้นมาแล้วเนี่ยคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับ Support กับ Resistance หรือว่าแนวรับแนวต้าน ซึ่งคุณเองเนี่ยอาจจะเคยเห็นโค้ชหรือว่าใครก็ตามเนี่ยพูดว่าตรงนี้เนี่ยคือแนวรับ ตรงนี้เนี่ยคือแนวต้าน เดี๋ยวผมเองเนี่ยจะพาไปทำความรู้จักนะครับว่าไอแนวรับแนวต้านเนี่ยมันคืออะไร และมันเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ ก่อนไปดูเนี่ยผมก็ฝากกดติดตาม และก็กดไลค์ให้สักนิดนึงนะครับ โอเคนะครับผมต้องตีตารางไว้แบบนี้ก่อนนะครับเพื่ออธิบายให้ทุกคนดู ให้คุณเนี่ยมองภาพตามผมแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยยกตัวอย่างสินทรัพย์หนึ่งขึ้นมานะครับที่มันยังไม่มีค่า เช่นทองคำก็ได้นะครับที่เราเทรดอยู่เนี่ยทองคำนะ เมื่อก่อนนะครับคนยังไม่ได้ให้ค่าทองคำทำให้ทองคำน่ะไม่มีค่านะครับอยู่ที่0 บาทนะครับนี่คือราคาทองคำนะครับตอนแรก เพราะว่าคนเนี่ยไม่ได้ให้ค่ามันนะครับมันก็เลยไม่มีค่านั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยพอคนเนี่ยเริ่มไปเห็นค่ามันนะครับบอกว่ามันมีค่าเนี่ยคนเนี่ยก็เริ่มต้องการจะซื้อต้องการจะสะสมนะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยยกตัวขึ้นไปนั่นเอง อาจจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้พุ่งขึ้นไปทีเดียวนะครับสมมติว่าราคาเนี่ยมาถึงตรงที่ 75 แล้วนะครับเมื่อราคาเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็จะมีฝั่งที่คิดว่าตรงนี้เนี่ยคือราคาที่แพงแล้วพอคนคิดว่าตรงนี้เนี่ยราคาแพงแล้ว จากที่เขาอาจจะเคยซื้อแค่ต้นน้ำนะครับที่0 บาทหรือว่า 25 บาทก็ตามเนี่ยพอราคาเนี่ยมาถึงที่ 75 บาทแล้วเนี่ยคนเนี่ยก็จะเริ่มอยากทำกำไรใช่ไหมครับเขาก็จะขายกันที่ราคานี้ เมื่อพอคนเริ่มขายกันนะครับก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยตกลงไปนั่นเองนะครับอาจจะเคยตกลงไปที่ 25 นะครับและเมื่อราคาทองคำนะครับลงไปถึงที่ 25 เนี่ยก็จะมีไอ้คนบางกลุ่มนะครับที่คิดว่าราคาตรงนี้ค่อนข้างจะถูกแล้วเหมาะกับการซื้อเพื่อเก็งกำไรนั่นเอง คนกลุ่มนี้นะครับก็จะซื้อทองคำเนี่ยกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยกลับตัวขึ้นมาอีกครั้งนั่นเอง และเมื่อมองย้อนกลับไปนะครับก็จะเคยเห็นราคาตรงนี้เนี่ยที่คนนะครับเขามักจะขายกัน และเมื่อราคาเนี่ยได้ขึ้นมาถึงตรงนั้นอีกครั้งเนี่ยคนนะครับเขาก็จะคิดว่าตรงนี้เนี่ยคือราคาที่ควรค่าแก่การขายนั่นเอง เขาก็จะขายลงมานั่นเองนะครับก็จะขายลงมาแบบนี้ เมื่อมาถึงตรงที่ 25 เนี่ยคนเขาก็จะซื้อกลับขึ้นไปนะครับอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะครับจึงทำให้ตรงนี้เนี่ยคือแนวต้านและก็แนวรับนั่นเองนะครับต้านเนี่ยคือต้านไม่ให้ราคาไปสูงกว่านี้นั่นเอง ส่วนแนวรับเนี่ยก็คือรับไม่ให้ราคาไปต่ำกว่านี้นั่นเองนะครับพอจะเข้าใจไหมอ่ะไม่ต้องเป็นทองคำก็ได้นะครับเป็นสินค้าทั่วไปเลยก็ได้ สมมติว่าบ้านคุณเนี่ยทำฟาร์มวัวแล้วกันนะครับตอนแรกเนี่ยคุณเลี้ยงวัวเนี่ยคนก็ยังไม่เห็นค่าถูกไหมครับแต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยคนอาจจะต้องการวัวนะครับก็ทำให้ราคาวัวเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปนะครับราคาวัวเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไป เมื่อคนเนี่ยเริ่มซื้อวัวเก็บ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 กันแล้วใช่ไหมครับจนทำให้ราคาเนี่ยมันขึ้นสูงไปเนี่ยพอมาถึงณจุดหนึ่งเนี่ยคนที่ซื้อเก็บนะครับเขาก็ต้องการขายวัวเนี่ยเพื่อทำกำไรเหมือนกัน สมมติว่าขึ้นมาถึงที่ 75 นะครับก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่คิดว่า 75 เนี่ยมันเหมาะกับการทำกำไรแล้วนะ เราเนี่ยก็จะขายวัวของเรานั่นเองนะครับพอเมื่อเราขายวัวเนี่ยราคาวัวก็จะตกลงไปนั่นเองนะครับเพราะว่ามีคนขายเยอะราคานะครับก็อาจจะตกลงไปเรื่อยๆ จนมาถึง 25 พอมาถึง 25 แล้วเนี่ยก็จะมีคนบางกลุ่มนะครับที่ เอ๊ะมันน่าซื้อเก็งกำไรวัวเก็บไว้จังเลยเขาก็จะซื้อวัวนะครับที่ราคานี้พอซื้อขึ้นไปนะครับก็เหมือนอย่างทองเลยนะครับพอซื้อขึ้นไปเนี่ยเมื่อถึงณราคาหนึ่งนะครับที่คนนะครับเห็นว่ามันค่อนข้างจะสูงแล้วเนี่ยเขาก็จะขายลงไปนั่นเองนะครับก็จะทำให้เกิดแนวต้านแล้วก็แนวรับนั่นเองนะครับต้านเนี่ยคือต้านไม่ให้ราคาไปสูงกว่านี้ส่วนแนวรับเนี่ยก็คือรับไม่ให้มันต่ำไปกว่านี้นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าต่ำไปกว่านี้เนี่ยคนก็จะมองว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ดีแล้วนั่นเองนะครับแนวรับแนวต้านก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในกราฟกันอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นกราฟราคาทองคำ time frame 4 ชั่วโมงก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันขึ้นลงขึ้นลงตลอดถูกไหมครับแต่ว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยก็จะเกิดขึ้นตอนนั้นด้วยนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยราคาเคยลงมาถึงตรงนี้แล้วมันก็เด้งกลับขึ้นไปและเมื่อมันลงมาถึงอีกเนี่ยมันก็เด้งกลับขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีแนวรับอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าราคาครั้งก่อนหน้าเนี่ยมันเคยลงมาถึงตรงนี้แล้วมันก็เด้งกลับขึ้นไปทำให้คนในตลาดนะครับเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันควรค่าแก่การซื้อนั่นเองนะครับราคามันก็เลยเด้งกลับขึ้นไปหรือจะเป็นแนวต้านก็ได้นะครับที่ราคาเนี่ยพอมาถึงโซนนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเด้งลงมาตลอดเลยเห็นไหมครับพอแตะปุ๊บก็เด้งแตะปุ๊บก็เด้งนะครับแตะปุ๊บก็เด้งลงมานะครับเพราะว่าคนเนี่ยเขามองเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นราคาที่ควรค่าแก่การ sell นั่นเองนะครับหรือว่าการขายนั่นเองสมมุติว่าคุณเนี่ย buy ขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บคุณเนี่ยก็พอใจกับกำไรแล้วใช่ไหมคุณก็ต้องการขายนะครับราคาเนี่ยมันก็เลยตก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 ลงไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือแนวรับกับแนวต้านนั่นเองแนวต้านเนี่ยคือต้านไม่ให้ราคาไปสูงกว่านี้เห็นไหมครับว่าต้านปุ๊บเนี่ยราคาไม่เกินแล้วก็ลงส่วนแนวรับเนี่ยก็คือรับอยู่ด้านล่างนะครับพอรับปุ๊บราคาก็ไม่ลงนะครับรับปุ๊บราคาก็ไม่ลงแต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงเนี่ยพอมันเป็นทองใช่ไหมครับที่คนเนี่ยสนใจกันทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกเลยก็ตามเนี่ยราคาเนี่ยมันก็มักจะขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องทะลุแนวต้านเป็นธรรมดานะครับเห็นไหมว่าก็ขึ้นไปยาวเลยนะครับหรือว่าอย่างตรงนี้นะครับก็เป็นแนวรับเหมือนกันราคาเนี่ยเคยลงมาถึงแล้วมันก็กลับตัวไปเลยเห็นไหมครับและพอราคาเนี่ยมันลงมาถึงอีกในบริเวณนี้นะครับก็กลับตัวไปอีกเหมือนกันก็ทำให้เราเนี่ยเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นราคาที่คนเนี่ยสนใจที่จะซื้อนั่นเองนะครับหรือจะเป็นด้านบนนะครับก็มีแนวต้านเหมือนกันถ้าเราตีเส้นนะครับถึงมันจะไม่พอดีเนี่ยแต่บริเวณนี้เนี่ยก็เป็นแนวต้านได้นะครับเห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ยราคาเคยขึ้นมาถึงถูกไหมครับแล้วก็เด้งกลับลงมาเลยและพอในอนาคตเนี่ยราคาขึ้นมาถึงอีกปุ๊บก็เด้งลงมาเหมือนกันนะครับทำให้เรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยมีคนเนี่ยที่ต้องการจะขายนั่นเองนะครับหรือว่าต้องการเก็บกำไรที่เราเนี่ยได้เอาไว้นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อคุณรู้จักแนวรับแนวต้านแล้วเนี่ยก็จะทำให้คุณรู้ว่าตรงไหนเนี่ยที่คนส่วนใหญ่มักจะทำอะไร สมมติว่าคุณรู้แล้วเนี่ยว่าตรงนี้เนี่ยมันมีแนวต้านเก่าเนี่ยในอนาคตเนี่ยพอกราฟมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณก็อาจจะเข้าออเดอร์ฝั่ง sell ก็ได้นั่นเองนะครับเหมือนที่เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยชนแนวรับมันก็ควรจะเด้งตรงนี้เนี่ยมันชนแนวต้านมันก็ควรจะลงนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีการใช้งานแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะใช้แนวรับแนวต้านให้มีประสิทธิภาพเนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้เราเนี่ยดูที่ 2 การทดสอบขึ้นไป 2 การทดสอบเนี่ยหมายถึงยังไงนะครับอย่างเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยราคาเนี่ยเคยมา test 1ทีแล้วก็ลงมา test อีก1ทีแปลว่าแนวรับแนวต้านตรงนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเคยลงมา test แต่ก็ไม่สามารถเบรกลงมาได้หรือตรงนี้เนี่ยมันมา test แต่ว่ามันก็ไม่สามารถเบรกลงมาได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกราฟเนี่ยมันลงมา test แนวรับตรงนี้อีกเนี่ยเราก็สามารถเข้าออเดอร์ฝั่ง buy ได้นะครับเพราะว่ามันบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับให้คุณเนี่ยลองคิดภาพแนวรับแนวต้านเหมือนแทมโปลีนนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกระโดดลงไปที่แทมโปลีน บ่อยๆนะครับแล้วเราไม่ทะลุลงไปเนี่ยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าแนวรับตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับหรือว่าแทมโบลีนตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงทำให้เราเนี่ยสามารถไว้ใจได้นั่นเองนะครับหรือเอาแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยตีบอลใส่กำแพงนะครับหรือว่าเตะบอลใส่กำแพงเนี่ยถ้าเกิดว่ากำแพงมันไม่ทะลุเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่ากำแพงนั้นน่ะมันแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันทดสอบบ่อยๆนะครับ2ครั้ง3ครั้งเนี่ยถือว่าแนวรับแนวต้านตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับสามารถใช้งานได้นั่นเองแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทุกเทคนิคนะครับไม่มีชนะ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องบริหารเงินด้วยนะครับซึ่งผมจะพูดในคลิปต่อไปอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวไปหาตัวอย่างแนวต้านกันบ้างตรงนี้นะครับค่อนข้างจะสวยเลยนะครับคุณจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็น time frame 4ชั่วโมงอันนี้เนี่ยราคาเคยขึ้นไปสูงแล้วนะครับแล้วก็กลับตัวลงมาเราสามารถตีเส้นรอไว้ได้เลยนะครับอาจจะตีเส้นยาวๆแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วในอนาคตเนี่ยราคาก็เกิดมาถึงใช่ไหมครับแล้วมันก็เด้งกลับลงมาอีกนะครับทำให้เราเนี่ยเห็นสัญญาณว่ากราฟเนี่ยอาจจะติดแนวต้านแล้วก็ลงมาก็ได้นะครับพอในอนาคตเนี่ยราคามันขึ้นไปถึงอีกใช่ไหมครับคนเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านเก่าเขาก็เลยจะ sell ตรงนี้กันนะครับราคาเนี่ยก็กลับตัวลงมาจริงๆนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยบางคนอาจจะดูแค่แนวรับแนวต้านอย่างเดียวนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ดูพวกแท่งเทียนประกอบไปด้วยก็น่าจะดีนะครับพวกแท่งเทียนกลับตัวต่างๆนะครับหรือว่าแท่งปฏิเสธราคานะครับที่ผมได้ทำไปใน EP ที่ 1 สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยผมว่าคุณน่าจะเคลียร์แล้วแหละนะครับสำหรับ Support กับ Resistance หรือว่าแนวรับแนวต้านลองเอาไปใช้งานแล้วก็ลองเอาไปเทรดดูนะครับลองไปตีเส้นในกราฟของคุณดูแค่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่นะครับคุณก็คุยกับคนอื่นรู้เรื่องแล้วถ้าเกิดว่าคนอื่นบอกว่าแนวรับอยู่ตรงนี้แนวต้านอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณก็จะมองเห็นแบบเดียวกับเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเอาไปใช้ดูแต่ผมก็เตือนไว้ตลอดนะครับว่าทุกเทคนิคเนี่ยไม่มี win rate 100%นะครับเพราะฉะนั้นควบคุมเงินของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย The White Duck ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าซึ่งคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปของวิธีการบริหารเงินหรือว่า Money Management นะครับรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ bye bye นะครับ bye bye